สวัสดีครับ พามาย่างตลาดสี่มุมเมืองครับ มาเบิ่งแตงโมร้านเจติกนะครับ เจติกแตงโมนะครับผมคนร้านเพิ่นเด้อ ลูกสวยๆอย่างสิครับ ลูกละสี่สิบห้าบาทครับผม โอ้โห ไอ้แถวนี้ราคา ลูกละสี่สิบบาทครับ ลูกละสี่สิบบาท โอ้ อันนี้ใส่ใหญ่มากครับ ใส่ใหญ่สวยงามครับ ลูกละร้อยสี่สิบบาทครับผม โอ้ ราคาก็แพงขึ้นกันตัวนี้ อันนี้ลูกละสามสิบบาทครับผมเปิดโถลูกสามสิบบาท ลูกสามสิบห้าบาท อือหือ อันนั้นลูกร้อยหกสิบบาทครับ โอ้ยเบิ่งครับ เห็นบ่ ลูกร้อยหกสิบบาทก็มี ไกลๆพูดนะลูกละร้อยครับ หน่วยละเจ็ดสิบบาทครับ ร้าน เจ แอด ครับ เจ แอด ครับ นี่นะครับร้าน เจ แอด อือหือ อันนี้ของเพิ่นขายแปดสิบบาทครับ เจ แอด เด้อครับเด้อร้านเพิ่นนั่นนะ ผมให้เบิ่งเบอร์โทรไว้เพื่อใครอยากมาซื้อ มาเบิ่งแตงโมร้านทรัพย์สมปองไพศาลครับ หน่วยใหญ่ๆเพิ่นขายหน่วยละแปดเอ้หน่วยละเจ็ดสิบบาทครับโอ้โห นะครับผม นั่นเด้อครับ ร้านทรัพย์สมปองไพศาล ผู้ใดอยากแตงโมไปขาย มาซื้อได้ครับ อันนี้หน่วยละห้าสิบบาทครับโอ้บักใหญ่ขึ้นกันครับนี่ หน่วยละห้าสิบบาทครับ นี่นะครับ ร้านทรัพย์สมปองไพศาลครับผม มาแถวนี้ หน่วยนี่ครับหน่วยละหกเอ้หน่วยละสี่สิบบาทครับ เนื้อแดงแป๊ดนะ นี่นะครับ มาเบิ่งร้านนี้ครับเพิ่นว่าแตงโมซ่อนยาครับ ลูกแดงๆนี่ครับ หน่วยละเจ็ดสิบบาทครับ แตงโมสายน้ำผึ้งหน่วยละหกสิบบาทครับผมโอ้สวยงาม นี่นะครับ นี่ครับผม แตงโมสัญญาครับร้านสุวรรณภูมินะครับสุนทรแตงโม นี่ครับผม โอ้เนี่ยหน่วยหกสิบบาทครับ นี่หน่วยหกสิบบาทครับผมโอ้ยบักใหญ่เลย ไอ้นี่หน่วยละห้าสิบบาทครับ หน่วยห้าสิบบาทครับผมเบิ่งร้านแตงโมเพิ่นครับมีหลายราคาครับมาเลือกเอาโลด ร้านสุวรรณภูมิแตงโมฟาร์มครับตลาดสี่มุมเมือง อันนี้หน่วยละหกสิบบาทครับผม บ้านนี้นะครับบ้านสุวรรณภูมิ มาเบิ่งร้านนี้ครับเพิ่นขายแปดสิบบาทครับ หน่วยใหญ่ๆครับ มาแถวนี้หกสิบบาทครับ แถวนี้เจ็ดสิบบาท ร้านเจนุชเฮียช้างตลาดสี่มุมเมืองนะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้แตงโมมาซื้อโลด นี่ครับผมโอ้ มาเบิ่งแตงโมร้านนี้ครับ ร้านโชคเจริญทรัพย์ครับผม หน่วยละห้าสิบบาทครับ หน่วยหกสิบบาทครับโอ้ยแดง คุณ หน่วยสี่สิบบาทครับผม
ทุกก็มีแต่คน
หน่วยสี่สิบบาทครับ ร้านนี้นะครับโชคเจริญทรัพย์ แตงโมผลงามๆทั้งนั้นเลย นี่นะครับผม โอ้ห้าสิบบาทหน่วยนี่ ไอ้หน่วยหน่วยสี่สิบห้าบาทครับอือหือ หน่วยสี่สิบห้าบาท ทั้งในสามสิบห้าห้าสิบ หกสิบแปดสิบก็มีครับ มาบ้านเจอองนะครับ เจอองสี่มุมเมืองนะครับใหญ่ๆจังสี่เนื้อสวยๆแปดสิบบาทต่อหน่วยครับผมโอ้ สวยๆอย่างนี้แปดสิบบาทครับ ห้าสิบบาทก็มีครับผม ห้าสิบบาทครับ นี่ครับ ร้านเจ๊อองครับ แถวนี้หน่วยนี่กองนี่เพิ่นขายหน่วยละหกสิบห้าบาทครับโอ้ อันนี้เก้าสิบบาทครับ อันนี้สามสิบบาทครับโอ้เนื้อแดงคือกันครับสามสิบบาท เนื้อแดงร้านเจอองสี่มุมเมืองนะครับผม อืมนี่นะครับ แบ็คแจ็คสามสิบห้าบาทครับ โอ้ ถ่ายแล้วครับ นี่ร้านเจอองนะครับผมนี่เจอองนะครับเออ ตลาดสี่มุมเมืองครับเจอองแตงโมนะครับอยากได้แตงโมไปขาย ไปกินมาซื้อนี่เลยครับเพิ่นขายหน่วยละสี่สิบห้าไอ้สี่สิบบาทก็มีสามสิบห้าบาทก็มีครับผม
ต่อได้ราคา
ราคาต่อได้เพิ่นว่าราคาส่งราคาเนี่ยต่อเพิ่นได้ มาบ้านเจแตวครับเพิ่นขายห้าสิบบาท ห้าสิบห้าบาทครับป๊าดติโท นี่นะครับ แตงโมมีขายหมดปีครับ เป็นหน่วยสิบหน่วยหน่วยหน่วยละสามสิบบาทครับตัวนี้ ร้านเจ๊แต๋วสี่มุมเมืองเด้อครับเด้อ นี่นะครับผมให้เบิ่ง มีราคาบอกเต็มตัวเออนี่ ไอ้นี่หน่วยละสามสิบห้าบาทครับเพิ่นกำลังเสร็จอยู่นี่ หน่วยสามสิบห้าบาทครับ แตงโมเด้บ่แม่นคนเด้ โอ้ หน่วยละสามสิบห้าบาท อันนี้หน่วยละสี่สิบบาทครับ มาเบิ่งแตงโมบ้านนี่ครับ อันนี้เพิ่นขายสามสิบห้าบาทครับผมโอ้พุ่นห้าสิบบาทก็มีสามสิบบาทก็มีครับ นี่นะครับ กองนี้เพิ่นขายหน่วยละสี่สิบบาทครับ ร้านสินทรัพย์ร้านสินทรัพย์ถาวรเด้อ ตลาดสี่มุมเมือง นี่นะครับผม แตงโมหน่วยสะหน่วยยี่สิบห้าบาทก็มีครับ ขามมาเบิ่งบ้านนี่ครับ เพิ่นขายหน่วยหกสิบบาทครับบักใหญ่ๆนี่โอ้ย อันนั้นเพิ่นขายร้อยหนึ่งเนื้อแดงแป๊ดครับผมตั้งในก็มีครับผม ร้านทรัพย์พูนเอ้ยเพิ่มพูนทรัพย์ครับผม ตลาดสี่มุมเมืองครับ อือหือนี่ครับผม นี่นะครับผม กองนี้หน่วยละสามสิบห้าบาทครับ อือหือ อันนี้กันหน่วยละสามสิบบาทครับ หน่วยสี่สิบบาทครับนี่นะครับ ไอ้แถวนี้ราคา ลูกละสี่สิบบาทครับ ลูกละสี่สิบบาท โอ้ อันนี้ใส่ใหญ่มากครับ ใส่ใหญ่สวยงามครับ ลูกละร้อยสี่สิบบาทครับผมโอ้ราคาก็แพงขึ้นกันตัวนี้ อันนี้ลูกละสามสิบบาทครับผมป๊าดโถลูกสามสิบบาท ลูกสามสิบห้าบาท อือ อันนั้นลูกร้อยหกสิบบาทครับโอ้ยเบิ่งครับเห็นบ่ ลูกร้อยหกสิบบาทก็มี นี่นะครับบรรยากาศตลาดสี่มุมเมืองโซนขายแตงโมเขาครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณครับ